สวัสดีครับท่านสมาชิกมา พบกันดึกหน่อยนะครับผม อ้าวเข้ามาแล้วก็เฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนครับ ที่เสนอที่บอกไว้นะครับว่าหลักหน่วย2สูตรชนได้ตัวเดียวนะครับท่านสมาชิกนะ แจกแล้วครับหลักหน่วยตัวเดียวครับตัวเดียวเลย เดินมาแล้ว9งวดติดๆนะครับ ครับงวดนี้วัด งวดที่10นะครับท่านสมาชิกนะ ก่อนอื่นก็เช่นเคยครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะไปแบ่งปันข้อมูลก่อนจะซื้อลอตเตอรี่อะไรเราต้องมีข้อมูลก่อนนะครับ อันนี้ครับ นะ มาดูนะครับมาดูแล้วก็ ทำคู่โต๊ดให้เลยนะครับ2คู่เองนะครับนะท่านเจ้าจิก แล้วมาตรงกับตัวนี้ได้ยังไงคอยดูนะครับ ไม่เสียเวลาครับ สูตรที่1สูตรที่2เห็นไหมครับ ท่านต้องหาสูตรแบบนี้อยากได้ตัวเดียวครับเรียงกับ3จังหวะอันนี้เขาเรียกว่าหวย3จังหวะคือบวก3บวก3นี่ครับนี่อันนี้คือหวยเรียงเรียงก็คือได้1ปุ๊บ1 2 3หวย3จังหวะก็บวก3กับ3เนี่ย พอได้3ปุ๊บบวก3ได้6บวก3ได้9นี่ก็เรียกว่าหวย3มันจะชนกันออกมาจะได้ตัวเดียวท่านจะมีหลักหน่วยปักตัวท้ายนี่ตัวเดียวงวดนะครับชนออกมาได้3ตัวเดียวนะครับออกอันนี้ตัวออกนะครับออก093นะครับ งวดนี้ชนได้6ตัวเดียวออก196ถูกนะครับถูกนะครับนี่ชนออกมาได้ตัวเดียวนะครับเอาถัดมานะครับงวดนี้ชนออกมา ได้9ตัวเดียวออก519ถูกนะครับ ออกงวดนี้ ชนออกมาได้1ตัวเดียวครับออก411ถูกนะครับ เอาถัดมาปากกาหมดอีกแล้วท่านจะไปจิกเปลืองนะครับเปลือง งวดหนึ่งก็เปลืองเหมือนกันไลท์อันนี้ครับเปลืองนะครับ เอาถัดมาครับ ขอบคุณท่านสมาชิกด้วยนะครับนะที่ห้อง VIP นะช่วยสมุดปากกามาตลอดนะครับ งวดนี้ครับ ชน7ตัวเดียวนะครับ ได้7นะครับงวดนี้ชนได้2ตัวเดียวนะครับชนออกมานี่2สูตรชนออกมานะครับเป็นตัวนี้นะครับแล้วนี่ตัวออกนะครับได้2ตัวเดียวออก52นะครับ งวดนี้ชนได้3ตัวเดียวออก873นะครับตัวเดียวนะครับ2สูตรนี้ชนออกมาได้7ตัวเดียว อันนี้ได้3ตัวเดียวออก73งวดนี้ได้7ตัวเดียวออก07งวดที่แล้วได้6ตัวเดียวนะครับ2สูตรสูตรนี้ได้678สูตรนี้692ชน6ตัวเดียวงวดนี้นะครับ สูตรนี้ได้345สูตรนี้ได้814ชน4ตัวเดียวนะครับท่านสมาชิกนะคอยดูกันแล้วกัน2พฤษภาคมนี้4ตัวเดียวนะครับ4ตัวเดียว อันนี้สูตรนี้ นี่ครับ3จังหวะ814ก็คือสูตรนี้นะครับท่านสมาชิกนะนี่814สูตรแรกนี่อาจารย์นิรนามให้มาแต่ตัวเลขนะครับสูตรเขายังไม่บอกมาครับถ้าบอกมาเดี๋ยวก็ ถ้า ได้มาวันไหนก็ ให้ท่านสมาชิกได้ชมกันนะครับนะเอาตัวเลขไปก่อนนี่สูตรที่2คือตัวนี้แคปหน้าจอเลยครับนะนี่ ตก8ปุ๊บให้บวก3บวก3ก็เรียกว่าหวย3จังหวะนะครับนี่ครับวิธีทำนะหลักพันมาวางนี้1ครั้งหลักร้อยบนมาวางนี้1ครั้ง หลักหน่วยบนมาวางนี้2ครั้งนะครับ แล้วก็หลักหน่วย3ตัวครั้งที่1มาวางนี้1ครั้งนะครับ หลักร้อย3ตัวครั้งที่2มาวางนี้1ครั้งนะครับ แล้วก็ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย3ตัวครั้งที่4มาวางนี้1ครั้งอย่าลืมบวกตัวนี้ตัว6บวก6คงที่ตลอดนะท่านสมาชิกนะ มันดูให้ดูนะครับ3กับ9ได้4กับ9ได้3 3มาใส่6ได้เท่าไหร่ได้9 9มาใส่6ก็ได้5 5มาใส่0ก็ได้5 5มาใส่6ได้1 1บวก1ก็ได้2นะครับพอ2บวก6ก็ได้8พอ8ปุ๊บบวก3บวก3นะครับ8บวก3 11เอา1 1บวกไม่ทดนะครับ1บวก3ก็ได้4นี่ไงครับนะฮะ8 1 4ปักหลักหน่วยนะครับคือสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะ นี่สูตรมีทุกมาทุกสูตรนะครับสูตรนี้ อาจารย์นิรนามยังไม่ได้บอกมานะครับนะเอาว่าจดให้แต่ตัวเลขมาก็เลยรีบ เอามาให้ท่านสมาชิกเลยนะครับนะนี่ แล้วมันมาตรงตัวเด่นสูตรนี้ก็บอกไปแล้วนะครับนะสูตรนี้ สูตร วิ่งตัวเดียวมาตัวเดียวก็ให้สมาชิกไปแล้วนะ ที่วิ่งตัวเดียวตัวเดียวนะครับ ไปดูคลิปก่อนได้นะครับท่านสมาชิกนะ นี่ไง ที่ว่าวิ่งตัวเดียวตัวเดียวมาตรงหลักหน่วยพอดีสี่ที่แรกตัวนี้ก็บอกแล้วไม่มาร้อยก็หน่วยพอดีไปชนหน่วยครับนี่ตัวเดียวมาตัวเดียวทวนให้ดูอีกครั้งนะครับสูตรก็บอกไปแล้วนะไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับที่บอกไปแล้วนี่8ตัวเดียวออก8 9 5ตัวเดียวออก0 5 9ตัวเดียวออก9 9 3 6ตัวเดียวออก6 9 6 1ตัวเดียวออก1 9 4ตัวเดียวออก4 1 1 1ตัวเดียวออก1 7และ5ตัวเดียวออก5 2 7ตัวเดียวออก7 3 7ตัวเดียวออก0 7นะครับงวดแล้ว9ตัวเดียวออก906วันนี้4ตัวเดียวนะครับตัวในดูครับอ้าว4มาชนการอะไรดี นี่ไงครับ อันนี้เดินยาวแล้วครับ2ตัวมาตัวนะนี่เห็นไหมบอกว่า0มาแรงไหมเนี่ยเห็นไหม0ไหมครับ นี่แหละตั้งแต่นี้มายังไม่ผิดเลยท่านสมาชิกตั้งแต่5 9 4มานี่ ก็เดินมาหลายงวดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 งวดงวดนี้งวดที่19นะท่านสมาชิกนะ5กับ0นะครับแทบไม่ค่อยมีคนจับนี่อาจารย์เลยจับนี่ได้คู่โต๊ดแล้วครับนะมันก็ไม่ยากแล้วหาอีกตัวหนึ่งไปใส่เอาเองครับ จับคู่โต๊ดให้แล้วนะครับนะ นี่จับคู่โต๊ดให้แล้วครับนี่2คู่เองนะครับนี่ แล้วก็จับ โต๊ด3ตัวให้นี่จับคู่โต๊ดให้แล้ว0 4กับ5 4นะครับนะถ้าว่าท่านไม่ใช่ว่า6ไม่ใช่ก็เอาตัวอื่นใส่ก็ได้นะครับคู่โต๊ดมี2คู่เอง0 4กับ5 4อันนี้ลองเอา6ใส่ดูนะครับ6 0 4 6 5 4ดูนะครับนะนี่ยังให้ตัวลอยด้วย4 2พฤศจิกายนนี้นะครับนี่ สรุปให้เลยละคู่โต๊ด2หางเองนะครับนะนี่4ตัวนี้ถ้ามาปักหลักหน่วยแต่5กับ0จะมาร้อยหรือมา10ถ้า4มาหน่วยไอ้5กับ0ถ้ามาก็น่าจะเป็น10นะท่านจะไปจิก ไม่0 4ก็5 4นะครับนะลองติดตามดู ไม่คู่โต๊ดก็คู่เงินละ2คู่นี้นะครับนี่วิจารณ์ให้แล้วนะครับ นี่วิจารณ์แล้วตัววิ่งตัวเดียวมาตัวเดียวอันนี้ตัววิ่ง2ตัวมาตัวเดินมา18งวด19งวดแล้วนะเนี่ยครับนะนี่ครับ กำลังเดินกำลังใส่นะครับ5กับ0ไปบวก4คู่โต๊ดหรือคู่เงินก็ได้นะครับนะคู่เงินก็ได้4ตัวนี้นะครับ4มายิงกับตัวนี้นะครับท่านสมาชิกนะนี่วิจารณ์วันละ สูตร2สูตรให้ท่านสมาชิกให้เข้าใจนะครับเราไม่ใช่ว่ามี20สูตรลงตั้ง20สูตรท่านมึนตึ๊บแน่ขนาดวางแค่นี้ก็ยังมึนเลยครับนะนี่เราเน้นๆให้นะ ช่องอื่นไม่ละเอียดขนาดนี้นะครับนะเราเน้นให้เลยนะครับนี่เน้นให้เลยนี่ครับ เดินมา9งวดติดดูมาลุ้นงวดที่10พอดีมาตรงตัวนี้ท่านจะมีคนละสูตรนะงวดนี้งวดที่แล้วไอ้นี้ได้9แต่ไอ้นี้ได้6เห็นไหมครับ นะครับงวดก่อนไอ้นี้ได้7อันนี้ ไอ้นี้ก็ได้7ตรงกันนะครับงวดก่อนอันนี้ได้7นะครับ อันนี้ก็ได้7เอา73ได้ไหมโอ้ไม่ใช่ ไว้แล้วอันนี้ได้7อันนี้ก็ได้7ออก07อันนี้งวดที่73อันนี้ได้3อันนี้ได้7เห็นไหมครับจะเป็นคู่โต๊ดเลยนะครับนะ งวดนี้ได้5อันนี้ได้2งวดนี้ออก52เลยมาเทียบกันนะครับมาเทียบกัน อีก2สูตรนี่ อันนี้ได้1อันนี้ได้7เห็นไหมครับนี่มันคนละสูตรถ้ามันสมบูรณ์ก็17เลยออก417อันนี้ได้1อันนี้ได้4ออก411เป็นคู่โต๊ดเลยนะครับ อันนี้ได้9อันนี้ก็ ได้6นะครับ9กับ6มาตัวนะครับไอ้นี้ได้6อันนี้ได้9ที่ออก519นะครับ มาดูอันนี้ได้6ที่ได้619อันนี้ได้6อันนี้ตรงกันครับได้6นะ6มาหน่วยอันนี้ได้3อันนี้ได้9ที่ออก093อันนี้ได้3นะครับ อันนี้ได้9เห็นไหมออก93เลยงวดนี้ อันนี้ได้4นะครับอันนี้ได้4อันนี้ก็ได้4ท่านสมาชิก ก็บอกแล้วว่า4ตัวนี้ มันมา <coughs> มีร้อยกับหน่วยที่เด่นที่สุดนะ ร้อยกับหน่วยเด่นที่สุด4ตัวนี้นะครับนะหลักร้อยก็มี4นะครับนะแต่หลักหน่วยก็ได้4นะครับนะแต่น่าจะเน้นไปทางหน่วยมากกว่าเพราะสังเกตดีๆท่านสมาชิกนะ8มาหลัก10 5มาหลักหน่วย9มาหลัก10 6มาหลักหน่วย1มาหลัก10 4ไปร้อยพอร้อยปุ๊บเห็นไหม1มา10หน่วยเลย5มาหลัก10มา10หน่วยเลยนะครับ7มา10หน่วย7มา10หน่วยพองวดที่แล้วนี่9ไงไปร้อยงวดนี้ต้องมา10หน่วย4ตัวนี้มา10หน่วยท่านจะไปน่าจะเป็น10หน่วยนะครับนะ กลัว814ไปหลักหน่วยอ่ะไอ้ที่ว่า814หลักร้อยเนี่ยมันจะไปหลักหน่วยหรือเปล่าครับหลักร้อยจะเปลี่ยน ขั้วหรือเปล่าเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นหลัก10ท่านจะมาจิก5กับ0นี่ทำคู่โต๊ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แจ้งละเอียดให้เรียบร้อยแล้วท่านจะพิกขอให้โชคดีมีชัยได้มีเงินค่าเทอมให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนะ เสื้อผ้าก็แพงนะครับนะเพราะว่าอะไรก็แพงหมดตอนนี้เพราะมันเกิดสงครามยังไม่สู้กันยังไม่จบนะครับสงครามยูเครนเนี่ยนะครับ <laughs> มันมีผลพวงด้วยนะครับไม่ใช่ไม่มีส่วนนะครับมีส่วนมากเลยนะครับนะมีส่วนมากนี่ครับคู่โต๊ดนะครับขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับชี้แจงและวันสูตรวิจารณ์ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ชุดที่ว่าเคลียร์100ชุดก็ให้ท่านไปแล้วข้อมูลแน่นปึ๊กปึ๊กเลยนะครับได้โชคดีมีชัยนะครับ แค่นี้ก่อนครับขอให้นอนหลับฝันดีครับผมสวัสดีครับ